เดี๋ยววันนี้เราจะ test ไมค์ตัวนี้เราได้มาใหม่ โอเคเพิ่งได้มา ยังไม่ได้ลองใช้เลย คือตอนนี้ไม่ได้ใส่ไมค์มาอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะลองใส่ไมค์เขาให้อะไรมาบ้างก็มีตัวเสียบกับโทรศัพท์ แล้วก็ตัวไมค์ เวลาเสียบก็ เดี๋ยวเสียบเข้ากับท้ายตรงตรงท้ายโทรศัพท์เครื่องนี้เลยนะ เครื่องนี้เลย แล้วก็เวลาเสียบเสร็จปุ๊บ ตรงนี้คือปุ่มเปิด ก็จะกดค้างให้ไฟ ไฟมันจะติดเห็นปะถ้ามันเขียวค้างคือใช้ได้ เดี๋ยวดูนะ เราอันนี้ไปเสียบตูดโทรศัพท์ก่อน ก็คือเครื่องนี้ไม่เฮ้ยมันไม่เข้า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ เสียบเสร็จแล้วปุ๊บ ดูตรงนี้ไฟมันยัง นี่ไฟมันติดทันทีเลย แล้วก็เสียงไมค์มันน่าจะออกได้ เดี๋ยวเราเอาฮัลโหลชัดเปล่า อ่ะ โอเค นี่คือใส่ไมค์แล้ว เดี๋ยวเราเอาไมค์ออก เดี๋ยวเราปิดไมค์ ก็คือพอปิดไมค์ก็เห็นไฟใช่ไหม แล้วก็จะกดให้ไฟดับ โอเค เราเอาออกมาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เสียงมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกัน เมื่อกี้ลองฟังดูแล้วเปรียบเทียบแล้วก็คือถ้าเราใส่ไมค์เสียงรบกวนมันจะไม่มีเลยนะ แต่ตอนนี้ก็คือเราเอาไมค์ออกมันก็จะมีเสียงรอบข้างรบกวนตลอดเวลาวิธีใส่ก็เมื่อกี้ใส่ง่ายๆเลย เอาเนี้ยคือเปิดให้มันกระพริบก่อน อ่ามันก็จะพริบแดงเขียวแดงเขียว แล้วเราก็เอาเนี้ยไปเสียบตูดโทรศัพท์เราได้เลย พอเสียบปุ๊บมันจะเป็นเขียวนิ่ง ก็แสดงว่าใช้ได้ แล้วมันจะตัดเสียงรบกวนออกไป แล้วถ้าแบตหมดเขาก็จะมีที่ชาร์จให้ ที่เสียบชาร์จ อยู่ในนี้ เป็นหัว Type-C อย่างนี้ เอาไปเสียบชาร์จกับคอมพิวเตอร์ได้ โอเค ถ้าใครชอบอันนี้ก็กดอยากลองตะกร้าเลย จิ้มตะกร้าได้เลย โอเค เนี่ย อันนี้คือรุ่นนี้ เค ไนน์อ๋อ แล้วมันยังมีให้เลือกด้วยนะ ว่าเราจะเสียบกับอะไร นี่ เห็นปะแล้วระหว่างที่เราเสียบกับโทรศัพท์ มันก็มีรูให้เราเสียบชาร์จได้ด้วย เออ สะดวกไปอีก โอเค ตามนั้นเลยจ้า ไปกดดู